HP
อืมใช่เออใช่ใช่
ทานเซนกับ HP ทานเซนอยู่ตรงนั้น HP
นี่ทานเซนนี่ทานเซน
เราสลับสองอันนี้กันปะ
ใช่เพราะว่าตำแหน่งมันไม่มันไอ้สายไปชนกันก็พยายามสลับตำแหน่งดู มันไม่มีทางไปนะตอนนี้มันวันเวปะ
อันนี้มัน
เอออันนี้
ทางนี้เหรอ
ใช่
แล้วไปไงอ่ะ
อ่าไป
ทางนี้เหรอ เข้ามาก็ไปไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไปเกาะล้านปะหรือว่ามันมีทางทะลุไปได้อยู่
น่าใช่
ยังไม่ปิดใช่ปะ
อ๋ออันนี้ไปแถวนี่ไงเซ็นทรัลพัทยา
ไปได้ปะ
ไม่ได้ปะ
มันไปไม่ได้เพราะมันวันเวไงตรงนั้นน่ะ
อ๋อเออจริงจริง
ถนนหน้าหาดมันวันเว ก็ไปก่อน
อู้
อู้อะไร
อู้ นี่ไงร้านจะผ่านร้านไอ้นี่ของเดิมใช่ปะ
ร้านบิงซู
เออ
พี่จุงกี
ที่เขาปิดถนนยางแค่อยากรู้แค่นั้นเลย เขาปิดกี่โมง
ยัง
Walking Street เข้าได้เหรอ ยังไม่ปิดใช่ปะ
ก็ไม่มีตำรวจกัน
อ้าวเหรอแล้วเข้าได้เหรอ
นี่ไงร้านบิงซูของเธอใช่ไหม
ใช่เหรอ
มันมีอีกร้านหนึ่งข้างใน
นี่ไง
อ๋อ
นี่พี่จุงกีอยู่ร้านนี้แต่ร้านข้างในไม่มีพี่จุงกี
อ้าวเหรอนี่ไง
เอา
เขาปิดยังอ่ะ แต่ตรงนี้ก็รู้แหละว่าเขาปิดหรือยัง
ไม่ปิดแต่
ใช่คนเริ่มเยอะละ เขาปิดกี่โมงเราก็ไม่รู้ดิ อ๋อยังมีรถออกมาอยู่ว่าแล้วเข้าได้อยู่ปะ
ขาหมูขาหมู Tattoo Colour
เออ
ถูกแล้วละเอ๋
เอ้ยไม่ยากนะได้อยู่นะ
เออ
มาได้บีดีบีดีบีดี
เดี๋ยว
เอาแล้วเอา
เอาเนี่ยคือ
เดี๋ยวกล้องเราก็อัดไว้เหรอ
อะไร
คืออะไรคืออะไรมันทำอะไร
เดี๋ยวล็อกอยู่ล็อกรถด้วย
งงงงมาก
เดี๋ยวกดล็อกก่อน
งงมากคือทำอะไร
Excuse me
ฝรั่งเหรอ
อ๋อตำรวจมันเลยหลบ
ทำไมอ่ะ ไม่ใส่ด้วยว่าเหรอ
ไม่ใส่หมวก
เนี่ยเดินไปขึ้นทางโน้น
เนี่ยพีคสุดแต่เรามีกล้องนะ
ตลกมาก ได้ไหม
เรา
นาทีที่เท่าไหร่
ได้ใช่ไหม 18 17ประมาณ
เออ18 17 18 17
อ่ะ 18 17
เอาจดไว้ มีคดี
น่ารัก
อ้าว
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าทุกคนก็ดูไม่ใส่หมวกนะ
เล่นสิ
ใช่
ไม่คนใส่
มันแก้ผ้า
คนขับก็ไม่ได้ใส่ป่ะเอาแก้ผ้าก็จับเหรอ
จับสิอนาจารนี่ลุง
อนาจะ บ้าเหรอเขายืนเต้นกันในร้าน
แต่นี่มันอยู่ทะเล
เราอยู่พัทยานะยู
มันไม่ใส่เสื้อนะ ไม่รู้ดิ
เขาเป็นผู้ชาย
ไม่ผู้ชายก็โดนเหมือนกัน
คนขับเขาก็ไม่ใส่เสื้อเมื่อกี้เอาเหรอ
เหรอ
คนขับเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
แล้วทำไมอ่ะ
แต่เขาก็เดินข้างหาดเขาก็ แล้วเขาก็เต้นอยู่ในบนหาดเลยนะ
แต่ตรงนี้มันบนถนนเนี่ยพีเคเขาอาจจะซีเรียสหรือเปล่าหรือไม่รู้
อ๋อเหรอ
คนขับเขาก็ไม่ได้ใส่เขายังขี่อยู่
คนขับมันคือขี่หนี
เอาเหรอ
อืม
เอาพยายาม
เห็นปะ
ตลก
เขียวยังเนี่ยเราจะได้ไปสักทีปะเนี่ย
นึกว่าจะลงมาเต้น
เพลงสากลยอดฮิตยุค 90
เออนึกว่าจะลงมาโชว์หน้ากล้องไม่ใช่ เห็นแล้วมีกล้อง
จะ thank you อ่ะ
บันเทิงเลย
จัสตินบีเบอร์มารูไฟว์
เอาเพลง cover
เทเลอร์สวิฟอเดล
งอแง
ยังไงเหงาไหม
เพลงฮิตแกรมมี่มีด้วย อ่ะ
อ่ะไม่วอกแวบแบบ
โอ้โห ทุกคนใบ้เพลงนี้หน่อยพี่พัดใบ้ได้ไหม
เอาแบบคืออะไร
ฮะ
โอ้โห ไอเนี่ย
เอาชื่อเพลงหรือชื่อนักร้อง
คือนักร้องก็พุ่มพวงคนใหม่ล่าสุดเด็กๆเออ
อ๋อปาวลี
เออ
เพลงดังเขา เคยฟังเพลงเขาไหม
เคยแต่นึกไม่ออกสมหวังเหรอ
ขอร้องขอร้อง แบบ ขอร้องมีคำว่าวิง
อะไรวิง
วิงอะไร วิง
วิงอะไรแล้ว
วอน
อ๋อเออ
เออวอน
อ้อนวอน
วอนอะไร
วอน
วอนอะไร
พัดมาพัดมาพัด
วอนลมพัดมา
สาย วอนวอนลม
ไปธนาคารไม่ถอน
วอนลมเบิก
<laughs> ไม่ถอนดิเอาเงินเข้า
วอนลมฝาก
ฝาก
บอกเธอ
เออ
บอกวอนลมฝากรัก
บอกรัก
ฝากเออ
ไม่บอก
เออ
เจ๋งว่ะ มั่วสุดๆเฮ้ยนี่โอเคนะเพราะว่ามอไซค์เยอะมากเลยชอบ
เสียงไม่
นาทีที่18 21แมวแมวดูไว้มอไซค์เยอะมอไซค์เยอะ
ไม่รู้จักกับคนเนี้ย
ใครอ่ะดูดิไอ้มองไม่เห็นไอ้ขับรถอยู่
พีเค
โอ้ข้ามเถอะน่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่งอ่ะ
โหไม่ใช่ละ
ลูกทุ่งหมดเลยปะเนี่ย
หมวดนี้ไม่โอเค
ผิดโหมดปะเนี่ย
ทำไมคะใช้ได้จาก
ไปทางไหนต่อแมวแมว
ก้านตอง
พันสองคุยอ่ะ
ใครวะ
ร้องลูกทุ่งอ่ะ
แวว
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล เอาโทรหาใครอะคะ
ต้องมากเลยจะไลฟ์มาก
อ้าวเอาละสิ
ฮะ ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้ยา
กลับมานำทางต่อเลย
เสียงเหมือน แม่
เจ๊
เสียงเหมือนแม่คุย
อ่ะ
แม่ฉันเอง
อ๋อ
แม่คุยแล้วก็โทรมาขอสาย
พี่ตูนพี่ตูน
พี่ตูนอะไรอยู่
เปราะบางเหรอ
อะไรอยู่ในทะเล ลงไปเลย
ตรงซอยนาจอมเทียน2
ฮิโนอาราชิ
เจอแล้วเหรอ
ฮิโนอาราชิ น่าจะอยู่ประมาณฮิโนโกะ ฮิโนอาราชิ
เดียวกับ
อาราชิกับวัน
เฮ้ยผมมันเต็มเลย
ครับ
จับไม่ถูกเลย
อะไรอ่ะทำไมหนูไม่เจออะไรเลย
พอมันเป็นตัวใหม่เราก็แบบตื่นเต้นเนาะ แล้วพอมันออกมาเยอะๆเราก็จะรู้สึก
ครับตอนนี้ก็จับไม่ถูกอีกเยอะเกินไป
เออ
มาริวก็มาดูสิ เต็มไปหมดเลย
มาเครื่องเหรอ 44แล้วของเครื่องมันต้อง200 เมตร พยายามที่จะมาแข่ง เอาละคุณชิน
มีคนบอกเยอะจัง
อีก6 นาทีถึงเหรอดื้อเอ้ยแมว
ใช่ แล้วของ อีกเจ็ด มันก็อยู่สุดหาดวัน
ใช่สุดท้ายพอดี ติดกับไอ้อาลีบาบา
เทคโน
ถ้าถามลูกไม้ หกนิด
ฮิปฮอป
ป๊อก ไปสุดๆไปเลย
ต้องรอ
นกฮูก เขียนจัดแล้วอ่ะ
ลอง
เดิน
แล้วก็
อาวุธบอกว่ายันดึกเลยนะเนี่ย
ใช่คือตอนแรกก็กะว่าจะไลฟ์ประมาณเที่ยงคืนครับคุณราวุธแต่ว่า พยายามจะ set up กล้องแล้วก็ใช้เวลาในการ set up นิดหน่อยเพราะว่าทุกครั้งที่ไปติดเนี่ยแล้วไปพักต่อมันก็ต้องเอากล้องลงเพราะว่าไปจอดไว้ตามถนนไม่ได้มองจากข้างนอกมาเห็นกล้องแบบนี้นี่อันตรายมากก็เลยต้องกดลงทุกรอบนะครับแล้วนี่ก็เพิ่งติดขึ้นมาใหม่
คุณธิติพงศ์บอกว่าสนใจทานเซนครับ
ทางเส้นผมว่าก็ค่อนข้างจะใช้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า
เรา
ภาพมันอาจจะดูมืดเมื่อตอนเทียบกับ ยี่แดชหรือว่าตัวการมินรวมถึง HP ครับแต่ว่า ก็ถือว่ายังโอเคอยู่คุณภาพตอน ของวิดีโอเนี่ยถือว่ายังมีความละเอียด
แสงจากกล้องรบกวนสายตาน่าดู
<laughs> อันนี้มันมาจากด้านหลังครับยังโอเคอยู่ไม่เป็นไร นะครับ
นะคะ
ยังใช้ได้อยู่อ๋อแต่แสงจากกล้องด้านหน้าตรงนี้เนี่ยใช่นิดนึงแต่ว่าผมพยายามโฟกัสแค่ตรง ที่ขับรถไปนะครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อนฝั่งคนขับนะถ้าเกิดเป็นฝั่งคนขับเนี่ยวิสัยทัศน์ก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าแบบว่า
เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับคือเราไม่บังทางนี้
ไม่บัง
นะครับ
ทางด้านฝั่งคนขับก็จะมาบังทางด้านฝั่งคน
ฟัง
นั่ง <laughs>
cameraman คนไลฟ์ไปนะครับตอนนี้
เสียดายขาด DOD LW470W F 1.6
DOD ตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ครับยังไงเดี๋ยวฝากทิ้งสเปคกับคือถ้ามีลิงก์แปะไว้เลยก็ได้ไว้ละกันเดี๋ยวจะได้ลองไปเช็คดูว่ามันโอเคหรือเปล่า
ค่ะ ฝากคุณหนึ่งด้วยนะครับ
ครับฝากมาแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับว่า
ค่ะ
รุ่นไหนอะไรยังไงนะฮะ
คุณวัฒนาบอกว่าระวังเจอม.4 นะคะคุณพัท
ม.44 หรือม.4
มสี่เด็กมสี่ไง
จุด ม
เด็กม .4 โอ้ยเดี๋ยวเราไปคนละทิศเราไปคนละทิศเราไม่ได้ไปทางนู้น
เดี๋ยวนะ
เราไม่ได้ย้อนกลับไปทางบางแสนครับเราไปทางนี้ครับ
ฟิล์มกันรถกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ดำเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ดำเลยครับคือ
จากข้างนอกมองเข้ามานี่เห็นหลวดลุงพัดนะคะ
เห็นครับเห็นหมดเลยครับคือไม่ถึง 30% มั้งฟิล์มกันรถนะครับคือสว่างมากใสมากอ่ะ คือไปจอดรถใต้ไฟแบบนี้คือมองเขาเห็นกล้องทุกตัวเลยที่ผมไปจอดกินที่ร้านปูเป็นนะ ไฟส้มๆเนี้ยส่องเข้ามาเห็นทุกอย่างในรถเลยอ่ะ
คุณบูมบอกว่าภาพหน้าจอแต่ละยี่ห้อความละเอียดอาจจะไม่เท่ากันต้องลองเอาภาพไปเปิดดูบนคอมน่าจะตอบโจทย์ที่สุด
ถูกต้องครับถูกต้องนี่ไงเห็นไหม
เอาเหี้ย
เห็นปะนี่แหละนี่แหละอย่าพูดแบบที่ออกอากาศสิครับไม่ดีนะครับ
ไอ้ ไม่ดีนะครับ
อ้าว เลยด้วยนั่นไงเห็นไหมเลยเขาชีจันทร์ ยูเทิร์นแป๊บหนึ่งครับ เอาเข้าทางนี้ได้เข้าทางนี้ได้
เฮ้ย
เด็กที่ทำเมื่อกี้คือคนใช่ไหม
ไม่โอเค คือคน
คน เดี๋ยวหาทางเข้าใหม่ก่อนนะครับเหมือนกับเราเลยมานิดนึงต้องยูเทิร์นดีกว่า
คือจะบอกว่าเวลาติดกล้องเนี่ยมันไม่ใช่ดีเฉพาะแค่กับเรานะบางทีกับเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมถนนเนี่ยก็ดีเหมือนกัน
ช่วยเขาได้เหมือนกับ
ก็ยังมาก
จริงเหรอพอรู้ว่าจะลงมาตรงนี้แล้วหัวใจเต้นแรงมาก
อ้าวอันนี้คือ แบตหมดปะแบตตัวไลฟ์หมดปะ โอเคอ่ะ
จอดจริงเหรอต้องเอาไฟลง
จอดจริงนะครับลงไปแป๊บเดียวครับไม่นานครับไม่นานครับเรา
ลงเลยปะ
ต้องเอาไฟลงไป
เพื่อความ safety ของทุกคนนะครับ อ่ะ
ลงแล้วนะ
ถือไว้ ลงไปเลยครับพี่ก้อนเดี๋ยวลงไปด้วยเป็นเพื่อนลงไปเป็นเพื่อน
ดี
กูก็พูดไปแล้วกันไหนลง ครับมานี่
พี่ก้อนพี่พัดจะเอาไฟพาพี่ก้อนลงฝั่ง
เอาโปเกมอนมาก็ได้
อ๋อค่ะพี่ก้อน
โอเควันเดียวไปแล้ว
<laughs>
ได้เดี๋ยวพี่พัดรอลงฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้ถ้าเกิดว่านี่คือมืดเลยนะอันนี้คือไฟต่ำนะครับไม่ได้เปิดไฟสูงนะอันนี้ไฟสูง
เดี๋ยวเราจะมีทั้งปิดไฟ
อันนี้ไฟต่ำ ไม่ต้องปิดทำไม
ไฟต่ำไฟสูงไหม
เอาไฟต่ำไฟสูงพอแล้วปิดไฟก็มองไม่เห็นอยู่ดี
พี่พัดจะลงอะไร
โอเคมา
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนอกรถก่อน
วิ่งไล่
คือนี่คือแบบภายนอกรถนะคะ เอา เดินถอยหลังเราวิ่งเข้ามาหน้ารถดิ
อ่ะเอาไปไกลไม่เข้ามาหน้ารถได้ปะ วิ่งไปตรงนู้น
ดือวิ่งไหวไหม
ตัวเดียวก็ได้
ก็จะลองหลายๆ situation ครับ
ไม่หยุดพอแล้วประมาณนี้นะครับ นี่คือครบทั้ง
อ่ะเขาก็ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็อยู่ในที่ที่แบบไม่มีแสงข้างถนนเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพกันแล้วกันเนาะ
โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวหาทางออกจากที่นี่กันก่อน <laughs> โอเค
หาทางออก
ตอนนี้อยู่ที่ Silver Lake
อยากให้ดู เดี๋ยวให้ดูดิ ไงนี่คือข้างนอกข้างทางของเรานะตอนนี้ทุกคนเห็นอะไรเปล่า ไม่เห็นอะไรเลย
ถ้าเห็นก็
ถ้าเห็นก็คือตัวใครตัวมันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราจอดอยู่ตรงไหนคะที่ลานจอดรถของคน
ลานจอด Silver Lake ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะหลบที่ลานจอดรถ
Silver Lake
Silver Lake เพราะว่าถ้าเกิดจอดบนถนนเนี่ย คงไม่สะดวกแน่ๆแล้วก็ดูอันตรายเกินไปนะครับก็เดี๋ยวลงมาแค่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมืดๆประมาณนี้เนี่ยโอเคหรือเปล่านะครับ
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวหาทางออกจอดด้านข้างตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ลงค่ะใช่
นี่นะครับ
จ้ะ ตอนนี้กล้องอาจจะแบบสั่นนิดนึงเพราะว่าตัว stabilize
มาหมด
เปิดบทไปแล้วนะครับ
แบตหมดไปแล้วนะจ๊ะ โอ้หลายๆคนบอกยอมใจครับ
ยอมใจคือ
ลงไปวิ่งข้างล่าง
อ๋อโอ้มัน
ลงไปมาอยู่มืดๆมาอยู่เทสด้วยกันเหรอมั้งเราก็ยอมใจทุกคนค่ะอยู่ด้วยกัน
นะครับโอเคประมาณนี้
มองแวบแรก นึกว่ากำลังขับเครื่องบินจอเยอะมาก
<laughs>
พี่น้องก็เห
ไม่ใช่สิแหม
อยากให้มี situation ไหนเออจริงๆยังเหลือค้างอีกอันเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อเวลาที่เราจอดรถแล้วดับเครื่องแล้วแล้วมี
อืม
คนหรือมีอะไรเนี่ยมาทำให้ มาเดินผ่านหน้ารถหรือมาเข็นรถเราอย่างเงี้ยมีการขยับเขยื้อนเออตัวกล้องมันก็จะ auto ขึ้นมาทำการบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
นะคะ
โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัว HP นะครับมันจะมีโหมดเรียกว่าอะไรนะHDR
อืม
ครับเดี๋ยวเราจะลองสลับ ผ่าน HDR กันดูนะครับ
งั้นเอาก่อนนะ
ได้ ฝาก cameraman อีกคนนึง